สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About a Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆ กันเช่นเคยละครับ และช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลนะครับกำลังจะเขาดาวจะเริ่มนับปีใหม่แล้วนะครับ เป็นช่วงที่กำลังส่งมอบของขวัญนะครับ ผมเองก็ได้นี่ครับโอ้เป็นกล่องของขวัญแบบนี้เลยนะครับ นี่จาก Dex นี่เองนะครับ ส่งของขวัญมาให้แบบนี้ลายน่ารักน่ารักเลย เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับว่าอันนี้คืออะไรมา โอ้มาแล้วโอ้ ทะแดน อ๋อเห็นอย่างนี้ก็ ต้องเป็นโลโก้ฉลองครบรอบ 50 ปีนะครับ Masked Rider นั่นเองหรือว่าไอ้มดแดงนะครับที่บรรดาลุงๆเขาเรียกกันนะครับ V1 V2 V3 เด็กสมัยนี้เขาไม่เรียกกันแล้วนะครับใครเรียกนี่โอ้โดนเด็กด่าเฉยเลยนะครับ มาแบบในแพ็กเกจแบบเรียบหรูนะครับ สำหรับเจ้าชิ้นนี้นะครับก็คือ Masked Rider Bluetooth Speaker นะครับหรือลำโพงบลูทูธของ Masked Rider V1 นั่นเองนะครับจะเป็นหัว V1 นะครับนี่มีผ้าพันคอด้วยนะ นี่มาดูตัวกล่องกันก่อนครับ นี่ตัวกล่องก็เน้นความเรียบๆหรูๆเลยนะครับ นี่ดูดีมีสไตล์เลยมีโลโก้ฉลองครบรอบ 50 ปี ตั้งแต่ปี 1971 เลยนะครับโอ้ แล้วก็มีโลโก้นะครับอันนี้ ด้านข้างมีโลโก้ Rider Run นะครับ Rider Virtual Run 2021 นะครับ ก็จะเป็นงานที่เป็นการวิ่งที่ไหนก็ได้นะครับเพียงแค่ส่งระยะในการวิ่งมาร่วมสนุกกับทาง Dex นะครับทาง Rider Run เนี่ยนะครับก็จะได้รับรางวัลนู่นนี่นั่นนะครับใครที่ยังไม่ได้ส่งยังอยากร่วมสนุกนะครับตอนนี้ยังทันนะครับเขาถึง 31 เดือนนี้นะครับ ไปร่วมสนุกกันได้ แล้วก็มีของรางวัลของที่ระลึกบูเพียบเลยนะครับไปดูรายละเอียดกันได้นะครับทางเว็บของ Dex ได้เลยครับ นี่ตรงนี้ก็มีโลโก้นะครับ ของ Masked Rider ด้านหลังก็จะเป็นพวกข้อมูลรายละเอียดนะครับของตัวลำโพงนะครับ speaker Bluetooth นี่มีโลโก้นะครับของ Dex นี่เป็นสติกเกอร์โฮโลแกรมครับ เปิดออกมาครับตัวนี้เป็นแจ็คเก็ตหุ้มกล่องนะครับปูชนี่ โอ้โหตัวกล่องนี้ด้านในยังสวยเลยครับ อาจจะเป็นแนว two-tone นะครับสีออก บลอนบลอนเงินเงินนะครับบลอนเทาดำเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ มาแกะเลยดีกว่าครับอยากเห็นแล้ว โอ้ยเปิดมาอย่างแรกผ้าเลยครับ signature นะครับของ V1 นะครับผ้าพันคอสีแดง นี่ โอ้มาให้แบบนี้นะครับ โอ้ โอ้ พรึบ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  เล่ากระทิงนะครับพรึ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 บ แล้วก็ อันนี้เป็นคู่มือนะครับ คู่มือการประกอบไม่มีอะไรมากนะครับไม่กี่ชิ้น แล้วก็วิธีการใช้นะครับแล้วก็บอกฟังก์ชันต่างๆประมาณนี้ แล้วก็จะให้สายนะครับนี่ ให้สาย เป็นสายไมโคร USB นะครับกับหัว USB เปิด อันนี้อ๋อ เสานะครับเสาอากาศของหน้ากากของ V1 นะครับอันนี้ ใครเก็บพวกกาจาปองเนี่ยจะคุ้นเคยมากนะครับเป็นเสาแบบนี้ มาเสียบ หรือว่า Figuarts นะครับ Figuarts ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแต่ชิ้นเล็กๆเล็กจิ๋วนะครับอันนั้นหาง่ายมาก มาดูตัวหัวกันครับมาดูหัวจะขนาดแค่ไหนกัน อืด โอ้มานะครับหมดแล้วนะครับในกล่อง นี่ โห โอ้ยังเจ๋งอ่ะ นี่ โอ้สวยอ่ะสวยสวยดูดีดูดีสังเกตที่ตานะครับ จุดขายของเขาเลยนะครับตารังผึ้งแบบนี้นะครับสวยมาก โอ้น้ำหนักก็ไม่เบาไม่หนักเกินไปนะครับกำลังดีนะครับพกพาได้ ด้านหน้าก็เป็นเนี่ยครับหัวเข็มขัดของ Rider V1 นะครับอันนี้ มีโลโก้ Rider Run นะครับ ด้านล่างจะเป็นปุ่มนะครับ ปุ่มอะไรวะเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ ในส่วนของลำโพงนะครับลำโพงจะมีถึง4จุดเลยนะครับด้านหน้า2ด้านหลังก็2ครับแบบนี้นี่ ด้านหลังก็ยังมีโลโก้ครับฉลองครบรอบ50 ปี Masked Rider มีรูครับรูของ USB Micro USB นะครับ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้ เดี๋ยวดูคู่มือแป๊บนึงครับ อ๋อมันคือพอร์ต 3.5 มม.นะครับพอร์ตหูฟังนั่นเอง ส่วนด้านหน้านะครับนี่2ปุ่มริมๆนะครับก็คือการเล่นเพลงก่อนหน้ากับเพลงถัดไปนะครับแต่ส่วนปุ่มตรงกลางเนี่ยก็คือปุ่มเราสามารถรับสายและวางสายได้เลยนะครับไม่ต้องไปกดที่มือถือนะครับเอ้ยเจ๋งปะล่ะ ฟังเพลงปุ๊บมีสายเข้ามาก็รับได้เลยครับ ต่อมาเรามาขั้นตอนผูกผ้าพันคอนะครับ วิธีการมัดเขาก็ไม่ได้บอกวิธีมานะครับว่าต้องมัดยังไงแล้วก็ มัดวิธีตามของเรานะครับตามสะดวกเรา คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช้แน่ๆ เนี่ยประมาณนี้ก็ได้มั้ง ก็ดูโอเคนะ ต่อจากนั้นเราต้องมาเสียบนี่ครับ เสาอากาศไอ้มดแดงนะครับ เสียบเข้าไป นี่เรียบร้อยครับเสาอากาศมาแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเสียบนะครับ เสียบให้พลังงานของเจ้า V1 ตัวนี้นะครับ นี่โดยการเอาสายนะครับสายที่ให้มานะครับ นี่สายนี้นะครับเอามาเสียบได้เลยแล้วเราก็หาหัวเนี่ย ไปเสียบชาร์จได้เลยครับของผมมีอยู่แล้วนะครับอันนี้ หัวโทรศัพท์มือถือนะครับเสียบเข้าไป แล้วก็เสียบไมโคร USB ได้เลย นี่ครับติดแล้วไฟแดงติดแล้วแสดงว่าไฟเข้าแล้วนะครับ ไฟเข้าแล้วไงต่อเปิดสวิตช์สิหรือเปล่า หรือเปิดแล้ว เอ๊ะยังไง เอ๊ะ สวิตช์อยู่ไหนสวิตช์ปิดเปิด เอ๊ะ ไหนลองดูสิ
ライダー変身。
โอ้โหโชว์พลัง power สุดๆครับ สวิตช์ปิดเปิดของเจ้าลำโพงบลูทูธนะครับก็คือไอ้ตรงหัวเข็มขัดนี่เองครับโอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะ นี่กระพริบไฟกระพริบที่ตาด้วยนะครับ แบบนี้น่าจะแสดงว่ามันกำลังรอสัญญาณการเชื่อมต่อบลูทูธแน่นอนนะครับสัญญาณแบบกระพริบกระพริบแบบเนี้ย ไหนดูซิ ค้นหาสัญญาณบลูทูธของเขานะครับ จะเจอไหม นี่ไง Masked Rider มาแล้วนะครับ Ignite นี่ กดแพรไปเลยครับ มาแล้ว นี่เห็นไหม พอเชื่อมต่อปุ๊บไฟที่ตาเขาจะติดนิ่งทันทีเลยครับ แสดงว่าตอนนี้เราสามารถเล่นเพลงในมือถือของเราได้เลยครับเอาเพลงอะไรดีค้นหาเพลงของ Masked Rider นะครับ นี่ไม่สิมันต้องเพลง original ของเขานะครับของ V1 เอานี้แล้วกัน
迫るショッカー地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go Go Let's go 輝くマシン。
ลอง V3 บ้างครับ
Kamen Rider V3！赤い赤い赤い仮面の V3。
ถ้าเราอยากจะหรี่เสียงเปิดเสียงนะครับไม่ต้องกดในมือถือก็ได้นะครับเราสามารถนี่ครับ นี่ปุ่มมันอยู่นี่ครับ
人類は恐怖の21世紀を迎えるのか。
เนี่ยเบาแล้ว นี่ตอนแรกผมก็งงนึกนานครับว่ามันปุ่มหรี่เสียงเปิดเสียงเนี่ย มันอยู่ตรงไหนมันคือตรงนี้นะครับตรงหัวเข็มขัดเนี่ยแหละครับ เป็นทั้งปุ่ม power แล้วก็ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ คราวนี้เรามาดูปุ่มนะครับปุ่ม2ปุ่มนี้นะครับจะเป็นการเลือกเพลงก่อนหน้ากับเพลงถัดไปนะครับก็สามารถเลือกในYouTube ก็ได้หรือว่าพวกจุกก็ได้นะครับ ใน YouTube ก็ต้องเป็นที่เป็น playlist อย่างนี้นะครับมันถึงจะเลือกแบบเพลงก่อนหน้าเพลงถัดไปได้นะครับอย่างเช่นเราเลือกเพลงนี้ครับก่อน
ตกหลุมรักสาวพัทยาก็เธอช่างสวยเกินจะจินตนา
คราวนี้เราจะกดปุ่มนี้นะครับ
ตกหลุมรักสาวพัทยา
มันจะไปอีกเพลงแล้ว
ตกหลุมรักสาวพัทยา
มันพัทยาเหมือนกันนะครับ
เธอช่างสวยเกินที่จินตนา
ไม่ไปบางแสนเลย กดอย่างเงี้ยก็ไปอีกเพลงอีก list หนึ่งนะครับ
Come at it,
Occupation occupation มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน
ทีนี้เรากดย้อนกลับไปครับ
What do you do? What
Boy, stop playing, grandma.
ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราจะลองแบบรับสายกันดูนะครับ นี่ครับ มีสายเข้ามาแล้วนะครับเราก็สามารถกดรับได้เลยนะครับ ตรงไหนอะตรงนี้ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จากกระทรวงพาณิชย์ช้อปปี้นะคะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยกดตัดสายเลย เอาละครับแล้วทั้งหมดก็คือรีวิวลำโพง Bluetooth Speaker นะครับของ Masked Rider V1 ตัวนี้นะครับ นี่มาพร้อมดีไซน์แบบสุด limited นะครับเชื่อมต่อบลูทูธ 5.0 ขนาดพกพากำลังดีนะครับไม่หนักไม่เบาพกพาสะดวกนะครับและสามารถรับสายเรียกเข้านะครับหรือว่ากดวางได้เลยนะครับตรงปุ่มด้านหน้านี้ แล้วก็สามารถเล่นเพลงถัดไปเพลงก่อนหน้าได้นะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้ตรงนี้เลยโอ้อย่างเจ๋งนะครับ หลังจากที่เรารีวิวไปนะครับคุณภาพเสียงของเขาเอ้ยได้มาตรฐานได้แบบโอเคแบบเฮ้ยผมพอใจมากนะครับเสียงทุ้มเสียงชัดเสียงหนักแน่นนะครับ เจ๋งเลย ส่วนสำหรับใครที่สนใจลำโพง Bluetooth Speaker นะครับ Masked Rider V1 ตัวนี้นะครับโอ้โหต้องมีคนอยากได้แน่นอนนะครับตัวนี้นะครับสนนราคาอยู่ที่ 2,490 บาทนะครับจากราคา 2,990 บาทนะครับโอ้ลดไปเยอะมากและพิเศษที่สุดนะครับสั่งซื้อตอนนี้เขามีโปรด้วยนะครับรับไปเลยครับนี่เลย แก้ว tumbler นะครับโอ้ Masked Rider แบบสีเขียวสวยๆนะครับขนาด 890 ml นะครับ เจ๋งไปเลยแถมจัดส่งให้ฟรีด้วยนะ ก็ตั้งแต่วันนี้หรือว่าจนกว่าสินค้าจะหมดนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่นี่เลยครับด้านล่างนี้เลยที่เว็บไซต์ของ Dex Club นั่นเองครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ライダー変身。迫る初夏地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go! Go! Let's go! 輝くマシン。
รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับถ้าใครชอบก็กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับและติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE facebook.com/aplusstudiov2 นะครับสวัสดีครับ